ผายลมทำไมร่างกายเราต้องผายลมนะคะ การผายลมเป็นการขับแก๊สออกจากร่างกายของเราค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่เราย่อยอาหารลำไส้ทำงานนะคะ และมีแก๊สส่วนเกินจำนวนมากนะคะ ก็เลยมีการขับออก ซึ่งการผายลมวันละ 10-20 ครั้ง ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องการผายลมเพิ่มเติม 1 นะคะ ถ้าเราทานเนื้อสัตว์ ไข่ นม ชีส ถั่ว เหล่านี้ค่ะ จะทำให้เราผายลมมากกว่าปกติและมีกลิ่นด้วยนะคะ รวมทั้งแก๊สที่เรากินเข้าไปจากน้ำอัดลมโซดา เหล่านี้ต่างๆ ก็จะทำให้เกิดแก๊สมากขึ้น การผายลมหรือการเรอก็จะมากขึ้นด้วย 2 ค่ะ ถ้าเราทานผักจำพวกนะคะบรอกโคลีกะหล่ำปลี ดอกกะหล่ำเหล่านี้นะคะ ซึ่งมีสารซัลเฟอร์ทานเข้าไปแล้วจะมีกลิ่นออกมาเยอะมากกว่าปกตินะคะ เพราะว่าตัวซัลเฟอร์เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดกลิ่น 3 ค่ะ สุขภาพของปากและฟันนะคะ การที่สุขภาพปากและฟันไม่ดี ก็อาจจะทำให้นะคะ เราเคี้ยวอาหารได้ไม่ละเอียดค่ะ ก็จะทำให้ระบบการย่อยอาหารเนี่ยต้องย่อยนาน แบคทีเรียก็มาช่วยย่อย ก็จะทำให้เกิดแก๊สเกิดกลิ่นนะคะ กลายมาเป็นการผายลมได้ค่ะ และ 4 ค่ะ ผู้ที่มีภาวะลำไส้แปรปรวน หรือคนที่ภาวะที่ลำไส้เนี่ยค่ะเซนซิทีฟกับสิ่งที่มากระตุ้น เช่นอาหารรสจัดนะคะ ชากาแฟหรือสิ่งต่างๆ เหล่านี้จะทำให้เกิดอาการท้องอืดนะคะ ปวดจุกท้อง การทำงานแปรปรวน และมีการผายลมได้มากกว่าปกตินะคะ ลองสังเกตตัวเราเองว่าทานอะไรเข้าไปแล้วทำให้เราไม่สุขสบายนะคะ 6 ค่ะ ผู้ที่แพ้สารกลูเตน ซึ่งจะมีอยู่ในพวกข้าวสาลีข้าวโอ๊ตนะคะ ต่างๆเหล่านี้ค่ะ ซึ่งเมื่อเราแพ้เนี่ยก็จะมีอาการท้องอืดท้องผูก แล้วก็จะทำให้เกิดอาการผายลมได้นะคะค่ะ ผู้ที่ผายลมบ่อยนะคะ อุจจาระผิดปกตินะคะ ท้องผูกถลับสลับท้องเสีย แถมมีอาการซีดอ่อนเพลียน้ำหนักลด อันนี้ต้องคิดถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่ไว้ด้วยนะคะ อาจจะต้องไปพบคุณหมอแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ผายลมล่ะคะ ถือว่าปกติไหม คนที่ไม่ผายลมแสดงว่าอาจจะมีความผิดปกติของการทำงานของลำไส้ค่ะ อาจจะเกิดลำไส้อุดตันได้นะคะ อันนี้ก็อันตรายมากเลยนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าเราไม่ผายลมหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นการผายลมก็เลยเป็นเรื่องปกติค่ะนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ